ขอขอบคุณลูกค้ามากครับจากจังหวัดเพชรบุรีที่ไว้วางใจนำรถอันเป็นที่รักของท่านมาให้ทางเราจัดซ่อมดูแลวันนี้ผมจะพาท่านมาชมขั้นตอนการเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่ใหม่เข้าไปในตัวรถครับรถเรนเจอร์คันนี้มีการเปลี่ยนแผงซุ้มล้อหน้าขวาแผงหน้าบังโคลนหน้าขวาแล้วก็ฝากระโปรงหน้าโดยทางศูนย์ของเรานะครับทำการเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นส่วนใหม่ให้ลูกค้านะครับเต็มชิ้นเลยการันตีนะครับว่าอะไหล่ใหม่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นครับพี่ตีครับเดี๋ยวขอเชิญมาอธิบายหน่อยครับว่าทำไมถึงเราต้องเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นส่วนใหม่ให้กับทางลูกค้าเต็มชิ้นครับพี่
คือคันนี้นะฮะมีการชนเข้าซุ้มล้อ
ครับ
ฝั่งขวาแผงหน้า
ครับผม ครับ
เราก็จะทำการเปลี่ยนนะฮะอะไหล่ชิ้นนี้ทั้งชิ้นด้วยการเจาะเม็ดอาร์คนะฮะตามสเปคโรงงานที่เขาประกอบมาเราก็
จากโรงงานเลย
ครับ
นะครับ
เราก็จะเจาะออกวิธีการเจาะก็คือการเจาะให้ให้แม่นแล้วก็
เจาะให้ตรง
ให้ตรงครับแล้วเราก็จะทำการเราออกโดยรถจะไม่ช้ำเลยถ้าเราเจาะให้มันตรงครับ
เอ่อ อย่างนี้อากาศรถช้ำเนี่ยน้อยมากเลยใช่ไหมครับพี่
น้อยมากครับแทบไม่แทบแทบไม่ช้ำเลยครับเพราะว่าเราเจาะตามเม็ดอาร์คชิ้นส่วนที่มันมาจากของโรงงานเลยครับโรงงาน
แล้ว สินค้าที่มาจากโรงงานเนี่ยจะมีความแข็งแรงคงทนแล้วก็ safety จากโรงงานอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
ครับผม
อย่างนี้ถ้าเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นส่วนใหม่เข้าไปในตัวรถแล้วเนี่ยความแข็งแรงยังเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมครับรถจะไม่ช้ำแล้วก็ชิ้นงานชิ้นนี้ก็จะแข็งแรงเหมือนเดิมครับผม
อ๋อแข็งแรงเหมือนเดิมดีเลยครับผมและสิ่งนี้นะครับก็คือเคล็ดลับและหัวใจสำคัญของการรักษามาตรฐานการจัดซ่อมของบริษัทของเราหากท่านต้องการนำรถฟอร์ดเข้ารับบริการสามารถติดต่อได้ที่บริษัท
ครับผม
อาร์ เอ็ม เอ City Motor ได้ทุกสาขาครับ